พาไปสัมผัสกับความน่ารักจากดิสนีย์นะครับที่ล่าสุดเขาได้ปล่อยวิดีโอแสดงความสามารถของหุ่นยนต์สองเท้า ที่สามารถเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วแล้วก็พริ้วไหวมากๆ ราวกับหลุดมาจากการ์ตูนแอนิเมชันชื่อดังอย่าง Wall-E ครับ ปกติแล้วถ้านึกถึงท่าเดินของหุ่นยนต์แบบสองเท้า หลายคนก็อาจจะนึกถึงท่าเดินแบบทื่อๆ ดูไม่เป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่กับหุ่นยนต์ตัวนี้ เพราะนี่คือผลงานการพัฒนาหุ่นยนต์ตัวใหม่จากดิสนีย์ที่มาพร้อมกับความสามารถในการเดิน และแสดงท่าทางต่างๆ ได้อย่างนิ่มนวล น่ารัก น่าชัง จนทำให้หลายคนนึกถึงหุ่นยนต์ในการ์ตูนแอนิเมชันชื่อดังอย่าง Wall-E ครับ
สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น สแตมป่วนสนุก
หุ่นยนต์ตัวนี้เป็นผลงานการแสดงความสามารถของทางดิสนีย์เขานะครับ ที่ได้ผสมผสานศิลปะด้านแอนิเมชันเข้ากับศาสตร์ของการพัฒนาหุ่นยนต์แบบสองเท้า และใช้เวลาพัฒนาส่วนใหญ่ในระบบจำลอง หรือ simulation ซึ่งช่วยให้เร่งกระบวนการฝึกอบรมจนดิสนีย์นั้น สามารถตั้งโปรแกรมหุ่นยนต์ให้เดินได้ด้วยท่าเดิน และลักษณะภาษากายที่เป็นเอกลักษณ์ภายในเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้นครับหุ่นยนต์ที่ยังไร้ชื่อตัวนี้นะครับ มีพื้นฐานการพัฒนามาจากหุ่นยนต์ บี ดี วัน ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่ออกแบบมาสำหรับการพัฒนาวิดีโอเกม Star Wars Jedi Fallen Order ในปี สองพันสิบเก้า โดยเป็นผลงานของบริษัท Respawn Entertainment และเช่นเดียวกับ บี ดี วัน นะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้จะมีลำตัวเล็กๆที่ค่อนข้างกระทัดรัด มีขาหลังที่อ้วนท้วนเหมือนขานก และมีหัวที่แบน พร้อมดวงตาไฟฉายและเสาอากาศคู่เล็กๆในส่วนของศีรษะหุ่นยนต์มีความพิเศษก็คือสามารถขยับได้หลายแบบ ซึ่งช่วยให้มันนั้นแสดงลักษณะบุคลิกภาพได้หลากหลายยิ่งขึ้น และเพื่อให้มันดูเป็นมิตรน่ารักน่าชัง หุ่นยนต์ตัวนี้จึงได้รับการออกแบบพฤติกรรมและลักษณะนิสัยในแบบเดียวกับ บี ดี วัน คือมันจะเลียนแบบพฤติกรรมคล้ายสุนัข เช่นเมื่อสุนัขสงสัยเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง มันก็จะเอียงศีรษะไปทางใดทางหนึ่ง เสาอากาศของมันก็จะหมุนและเลียนแบบการเคลื่อนไหวของหูสุนัขทำให้ดูเหมือนสุนัขขี้สงสัยได้น่ารักมากจริงๆครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือการพัฒนาหุ่นยนต์ตัวนี้ ถึงแม้จะยังเป็นเพียงหุ่นยนต์ต้นแบบ แต่ก็อาจจะเป็นความรู้ที่สามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนาหุ่นยนต์ที่เคลื่อนไหวได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น ไม่แน่นะครับว่าต่อไปเราอาจจะเห็นหุ่นยนต์ที่เคลื่อนไหวได้สมจริงหรือนิ่มนวลพริ้วไหวเหมือนกับในการ์ตูนแอนิเมชันออกมามากขึ้นด้วยเช่นกันครับ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ